สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้บอร์ด พานานะครับ ตัวบอร์ดเขียวนะครับ ก็ที่ซ่อมประจำประจำนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวสองชั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลายปริ้นเสียนะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ถ่ายให้ดูในคลิปนี้นะครับ ให้เข้าใจว่ามัน หลุดเองหรือว่า หลุดตอนขนส่งหรือว่าตอน ซ่อมตอนอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นบอร์ดของช่างที่ส่งมา มาซ่อมนะครับ มันจะมีตัว ถ้าคนที่จับบ่อยๆนะครับจะสังเกตได้ว่า มันจะมีตัวคาปาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับที่หลุดไปนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ มีสามตัวนะครับ ตัวนี้เป็น ซี เจ็ดหนึ่งสาม นะครับ ตรงนี้ไม่มี ไม่มีตำแหน่งบอกนะครับ ก็อยู่ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มันหายไป นะครับ ก็ทำให้เกิดอาการ ข้างเคียง ตัวนี้เจ้าของบอกว่าไม่ไม่ปล่อยน้ำเข้านะครับ ผมยังไม่ได้เช็คนะที่ผม แกะ กล่องพัสดุมานะครับ ที่ส่งมาซ่อมก็ สังเกตเห็นได้เลยนะครับ ว่าตัวคาปาตรงนี้หายนะครับ อาจจะมีอาการ อย่างอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลอง อ่าเทสดูก่อนนะครับ ตัว ตัวตรงนี้สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบไมโครนะครับ ตัวล่างสามสิบสาม ไมโครนะครับ ค่าโวลต์ก็ใช้สิบ หกโวลต์ขึ้นไปก็ได้นะครับ จริงๆมันเป็น หกจุดสาม มั้ง ตรงนี้นะครับ หกจุดสาม แต่ว่าเราใช้เป็นตัวคาปาทั่วไปก็ได้นะครับไอ้คาปาตัว อิเล็กโทรไลต์ของเรานะครับ ที่เป็นแบบมีขั้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมลอง ใส่ ให้ดูก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวนี้อาการน้ำไม่เข้านะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่า ก็มันมีอาการอะไรบ้าง เปิดเครื่องติดไหมกด start ได้ไหมนะครับ ถ้ามัน ไอ้ สามตัวนี้หายไปนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันหลุดเองหรือว่า ช่างทำหลุดหรือว่าลูกค้าทำ หลุดนะครับ หรือว่ามี อะไรอะสัตว์นะครับ อาจจะเป็นหนูกัดนะครับ ก็ก็เคยเห็นนะที่มีเป็นหนูกัดตรงเนี้ย กัด กัดโดยปกติตัวคาปามันเป็นอิเล็กโทรไลต์ไอเออ มันเป็น มีขาเนาะฝังไว้ในในบอร์ดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น ไอ้คล้ายๆสีชิปที่ว่าเป็นสีกระป๋องชิปอะเป็นตัวเหล็กอลูมิเนียมนะครับ ทีนี้เวลามัน หนูมันกัดนะครับ มันก็จะ เหมือนดึงอ่ะ มันหักมันเป็น รอยรอยไอ้ อะไรอะ รอยทองแดงของปริ้นนะครับ หลุดออกไปนะครับ ก็เหลือแค่ปริ้นเนี่ย หลุดหลุดไปนะครับ ก็ทำให้ เครื่องทำงานผิดพลาดได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันเป็นอาการ อะไรนะครับ
ได้
ก็สรุปเปิดติดนะครับ กดปุ่มได้ทุกปุ่มเลยนะครับ กดอ่า start กดอะไรได้นะครับผมกดให้ดูเนาะ
เองนะ
กดติดกดปุ่มได้กด start ได้นะครับ แต่ตัว มอเตอร์ไม่ทำงานเลยนะครับตัววาล์วน้ำพวกระบบอันนั้นไม่ทำงานนะครับ เวลาเดินปกตินะครับ แต่ว่าตัว อ่า control ภาค output ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยว
มันไม่เย็นมันแช่ก่อนมันแช่
ดูแป๊บหนึ่งดูแป๊บหนึ่ง ตัว control ไม่ทำงาน มันไม่ B อืม มีตัว C ตัวเนี้ย ชัดนะ มีตัว C ตัวนี้
อ๋อนี่อะไรจ้างบุญเลย แต่ที่หนูอ่ะอิ่มพอเอา
เดี๋ยวส่ง นี่นะ ตัว คิว สองสามหนึ่งนะครับ เป็นตัว ทรานซิสเตอร์นะครับ สำหรับ จ่ายไฟลบ นะครับสำหรับจ่ายไฟลบนะครับ ปล่อย control ไฟลบ นะครับ ให้พวกทรานซิสเตอร์ output ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทรานซิสเตอร์ output เนี่ย มันจะใช้ไฟลบไป control พวก triac พวก เอ ซี เอส นะครับ ซึ่งไฟลบ มันจะ control ด้วย ไอ คิว สองสามหนึ่ง เนี่ย อีกทีนึงนะครับทรานซิสเตอร์ตัว ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้สังเกตว่าตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ มีการต่อขา B นะครับ ไปที่ ตัว C พวกนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัว ทรานซิสเตอร์ น่าจะเป็นคล้ายๆการสั่ง control มาจาก ซี พี ยู เพื่อ เก็บประจุที่ขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ไอตัว C control นะคล้ายๆตัวหน่วงเวลานิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นความเสถียรในการ control ตัว ไอตัวทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็ เนี่ยตัว R ตัวเนี้ยขา B มันต้องใช้ไฟไฟบวก control เนาะ เนี่ยตัว R นี่ก็อนุกรมคร่อม กับตัวไฟลบอยู่นะครับ ซึ่ง เป็นคล้ายๆวงจรแบ่งแรงดันระหว่าง ขาลบกับขาบวกนะครับ ถ้า ตัว control ไฟบวกมาเนี่ยจาก เอฟ ซี ยู มาจ่ายให้ตัว ทรานซิสเตอร์กระแสน้อยกว่านะครับ มันก็จะทำให้ตัว ทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็จะทำให้มันไม่ปล่อยไอ้ตัวไฟ ไฟลบเพื่อมา control หาเพื่อมา มาเลี้ยงไม่ใช่ control เพื่อมาเลี้ยงตัว
ต้องให้ทวด
ไอ้ทรานซิสเตอร์ output
มาหรอกเดินมาเองเลย
ทรานซิสเตอร์ output พวกพวกนี้นะครับ ที่ควบคุมพวก อ่ามอเตอร์นะครับ พวกมอเตอร์วาล์วน้ำเข้าวาล์วน้ำออกอ่าวาล์วน้ำออกวาล์วน้ำเข้าต่างๆนะครับ แล้วก็มีอะไรวะ มีหลายตัว น้ำเข้าน้ำออกยาปรับผ้านุ่มเออ นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ ถ้าภาค output ทำงานไม่ได้สักอย่างนี่ ลองใช้ตัวนี้ด้วยก็ได้ครับ ลายปริ้นชุดนี้อาจจะขาดนะครับ รวมถึงปิดเปิดเครื่องด้วยนะ สำหรับ อ่าปิดเปิดเครื่องมันใช้ตัวสัน ไม่ใช่ปิดเปิดเครื่องนี่ อ่าปิดเปิดรีเลย์ รีเลย์ตัวข้างหลังมันเป็นทำหน้าที่ เป็นตัว control ไฟ เอ ซี นะครับ เอ ซี ไฟไฟบ้านไฟ ไฟร่วมนะครับ ก็ใช้ control อ่าลืมเนี่ยสองสองเจ็ดบอก สองสองเจ็ดหรือสองสองห้าเนี่ยแหละครับสองตัวนี้นะครับ เป็นตัว control ไฟ ไฟร่วมนะครับ ซึ่งใช้เลี้ยงมอเตอร์ ใช้เลี้ยงวาล์วน้ำใช้เลี้ยง น้ำออกนะครับ drain นะครับ แต่ซึ่งมันก็ต้องใช้ไฟ ลบจากการ control ของไอตัว สองสามหนึ่งนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสองสามหนึ่งก็ไปต่อ คาบานะครับ ที่มันหลุดไปนะครับ ซึ่ง control จาก C F C F C U อีกทีหนึ่งนะครับ กี่ขานะ เก้าสิบกว่าขามั้งจำไม่ได้เนี่ย อืม แปดสิบเอ็ดน่าจะน่าจะแปดสิบเอ็ดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ให้ดูว่าเป็นตัว ที่ไม่ใช่ตัวเดิมอะ <laughs> เป็นตัวอิเล็กโทรไลต์เลยนะครับ เพราะมันจะหาง่ายกว่านะครับ ว่าแบบชนิดตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมก็คืออาจจะต้องไปหาถอดเอาจาก บอร์ดเก่านะครับ แล้วมันก็ต้องสั่งซื้อมาสต็อกนะครับ ซึ่ง จะได้ใช้งานส่วนน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัว อิเล็กโทรไลต์ กลับไปเดี๋ยวเอาดูก่อน นี่ พวกนี้ ถ้ามันตัวใหญ่อะ ตัวเล็กอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวผมหาก่อน แล้วก็ เปลี่ยน ก่อนแป๊บนึง ก็สรุปอาการของบอร์ดตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะ ผมทำการ test เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็มันมีอาการอื่นด้วยนะครับ นอกจากตัวที่ เป็นตัว C ตรงนี้ที่หลุดไปนะครับดัง ข้างต้นนะครับ ต้นคลิปเนาะ ก็ ต้องใช้วิธีการแปลงด้วยนะครับ ตรง Q อ่า สองสามหนึ่งนะครับ ก็ปัญหามันคือตัว เอ็ม ซี ยู หรือ ซี พี ยู ตัว ไมโครตัวนี้นะครับ มัน ไม่สั่งงานนะครับ มาให้ตัว คิว สองสามหนึ่ง นะครับ เพื่อเปิดไฟลบมาเลี้ยง ตัวทรานซิสเตอร์ตัวอื่นๆนะครับ ตัวถัดมานะครับ ทีนี้นะครับ ผมใช้วิธีการจัมป์ ทรานซิสเตอร์เลยนะครับ จัมป์ทรานซิสเตอร์ แล้วก็ จัมป์ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ระหว่างขา C กับขา E นะครับ ก็เป็นการจัมป์ไฟลบ เพื่อมาเลี้ยง ตัวทรานซิสเตอร์ พวกนี้โดยตรงนะครับ เพื่อจัมป์มาเลี้ยงพวกนี้โดยตรงครับ แล้วก็ เครื่องก็สามารถทำงานได้นะครับ ก็คือ เปิดปิดเครื่องได้นะครับ เสียงรีเลย์ก็ยังตัดต่อได้นะครับใน ปึกนะครับ ก็วงวาล์วน้ำกดได้นะครับอ่าตอนนี้ผมต่อ ไอ้ตัวนี้เป็น ถ้าเป็นของไอ้ บอร์ดตัวนี้นะครับ เปิดเครื่องมามันจะปล่อยน้ำทิ้งก่อนนะครับ ถ้าเรากด start มันจะ มันจะมันก็ตัดไปเองนะครับ แล้วก็ มอเตอร์ทำงานนะครับ เนี่ยไฟกระพริบเนาะ ก็ผมลอง ทำงานให้มันทำงานจบโปรแกรมนะครับ จบขั้นตอนก็สามารถ ปิดเครื่องได้นะครับ นะดูอีกทีนะครับ Q จ้ำไม่มีอะไรนะครับแค่จ้ำมา ให้ชัดอ่ะตรงนี้เนาะ เนี่ยจุดจ้ำอยู่กลางจอนะครับ จุดจ้ำจุดจ้ำ ตรงตรงนี้เนาะจ้ำ คา ซี คา อี นะครับ ตรง Q สองสามหนึ่งนะครับถอดออกไปเลยนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ มีข้อเสียยังไง ตัวนี้คือตัว ตัวไฟเลี้ยงมันก็จะมาจ่ายรอที่ตัวทรานซิสเตอร์ พวกนี้นะครับไฟลบอ่ะ มันก็มาจ่ายรอแต่ประเด็น การ control การสั่งงานของมันก็คือมันไม่ได้ต้องการแค่ไฟเลี้ยงนะครับ มันใช้ไฟ control ขา gate อาขา ขา B ด้วยนะครับเพื่อ ให้ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานถึงไฟเลี้ยงมันจะมารอมันก็ ไม่ทำงานนะครับ โอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ อาการแนวนี้ก็ลอง ไปทำกันดูนะครับ